ฆาตกรอยู่ที่ไหน ฉันจะรีบไปที่นั่น ฆาตกรอยู่ที่ไหน ฉันจะรีบไปที่นั่น ฆาตกรอยู่ที่ไหน ฉันจะรีบไปที่นั่น ฆาตกรอยู่ที่ไหน เงยผีหลอกอย่า
ไอ้ฆาตกรคุณคือฆาตกรสินะ
ทำอะไรผมกลัวแล้วอย่าเข้ามาอย่าเดี๋ยวก่อนนะคุณเองเหรอ
ตายซะ ฮะ ไอ้โรคจิต
อย่า
จะหนีไปไหน
โอ้ เดี๋ยวก่อน
ตายซะ อากาธาคริสตี้เคยกล่าวว่า มนุษย์ทุกคนสามารถเป็นฆาตกรได้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเผชิญหน้ากับฆาตกรแบบนี้
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง